ถ้าอร่อยอะภาษาใต้พูดว่าอะไรลูก
ยวบยวบ
อะไรนะ
ยวบยวบ
ยวบยวบ
จวบจวบจวบอ๋อ
ยวบยวบ
อ่ะไม่ใช่ร้อยจังหู้อะไรอย่างงี้เหรอลูกเหรอเอาแล้ว
เออ ไม่เอา
เรามาผิดผิดประเทศแล้วเรามาผิดประเทศแล้ว
ร้อยร้อย ร้อยจังหูนี่เป็นภาษาอะไรอีสาน
นั่น
เออนั่นว่าแล้ว
<laughs>
ว่าแล้วหรอก
เดี๋ยวนะโอ้
ไม่น่าเลย
แหล่งใต้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
จริง จริงแล้วเด็กใต้แบบ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้ก็มาพบเรื่องสำคัญนะครับ
แหล่งใต้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไหนบอกว่าพูดใต้ไม่ได้
อันนี้ลูกอันนี้สำเนียงใต้ลูกอันนี้สำเนียงใต้พูดอย่างนี้ได้ไหมลูก
อันเนี้ย
เดี๋ยวขอแบบนี้เป็นแนะนำตัวได้ไหมลูกแนะนำตัวชื่ออะไรอยู่ชั้นไหนโรงเรียนอะไรได้ไหมลูกอ่ะน้องณัฏฐ์แนะนำกรรมการลูกไป
เออ
ผม ผมชื่อเด็กชายสมชัยวิบูลย์ครับ
อ่า
เออ
มาจากสุราษฎร์ครับ
อ่า
เออ
อายุอายุหกขวบครับ
เออ
เออ
อยู่ชั้นไหน
อยู่อนุบาลสามทับสามครับ
เออ
กินกินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับ
อืม
ร้อยไหมร้อยไหม
ร้อยครับ
อ้าว
เออ
อ้าวแล้วยุบยวบมาจากไหนเมื่อกี้เนี่ย
เป็นคนคอยรีวิวรสฝีมือคุณแม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
คุณแม่เราทำอะไรอร่อยบ้างลองพูดชื่อเมนูลูกแม่ทำอะไรเป็นบ้าง
แกงไตปลา
ขอขอขอแบบ สำเนียงใต้ลูกแม่ทำอาหารอะไรบ้างลูก
แม่ทำแกงไตปลา
อ่าแล้วมีมีมีอะไรอีกลูก
แกงส้ม
อะไรอีกลูก ทำปลาไหม
ทำครับ
ทำอะไรลูก
ปลาทอดครับ
ปลาทอดนี่ทำอะไรลูก
ปลาทอด
ปลาทอดอ่า
ตลกอ่ะ
เหมือนว่าไม่ใช่สำเนียงเขา
ดูอันนี้คือในวิวิวิเคราะห์ในฐานะที่เป็นครัวเขาทำไมถึง
หรือว่าตอนนี้เขาทำให้พี่ซุปสบายใจอยู่
อ๋อ
ขอโทษขึ้นมา
ซึ่งดูไม่เป็นธรรมชาติ
คิดว่าไม่ใช่สำเนียง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าต้องมีคนพูดกับเขาแล้วเขาถึงจะคุยด้วยอ่ะ
ใต้ด้วย ใช่แล้ว
เออเหรอ
พี่หอยมีคนคนใต้นี่
ผมผมผมคนใต้เดี๋ยวผมพูดได้ไม่เป็น
คุยใต้กับพี่หอย
เมื่อเช้ามารถอะไร
มารถแท็กซี่ครับ
เออ
รถอะไรนะ
แท็กซี่ครับ
แท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่
รถอะไรอ่ะ
แท็กซี่
แท็กซี่
เอารถ
แท็กซี่
เอารถแท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่ เมื่อกี้
เออ
ผมได้ยินเป็นรถ
เมื่อเมื่อเช้ากินอะไรนี่เมื่อเช้ากินอะไรนี่
กินโจ๊ก
ไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เขาแค่ทำให้เราสบายใจ
ทีมงานคุณคุณแม่คุณพ่อมีไวเลสไหม
เออ
เดี๋ยวให้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เป็นภาษาที่บ้านเราเนาะอ่า
เขาจะคุยไม่น่าคุยกับพ่อ
คุณคุณแม่คุณแม่ถามน้องหน่อยว่าเมื่อเช้ากินอะไรครับ
นัดกินข้าวกับอะไรลูก
กินโจ๊กครับ
อ่า
เออ
อ๋อ
เออ
อ๋อต้องมีคนต้น
ต้องแบบนี้
กินโจ๊กครับ
อ่าแม่แม่แม่ถามน้องหน่อยว่าแม่ทำอาหารอะไรอร่อยบ้างลองแม่ถามเขาหน่อย
มีวัตถุดิบต้นเรื่องหน่อย
พี่นัดแม่ทำแกงอะไรร้อยบาง
ปุ้งปลาครับ
เอ
เออ
อ
พุงปลา
ปัญหาอยู่ที่คนถามนำ
อ่า
อยู่ตรงนี้
แม่แม่ช่วยพูดอีกทีได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะจำสำเนียงแม่แม่พูดอีกทีครับ
นัดตอนเช้า แม่กินข้าวกับอะไร
อ่ะ
นัดนัดตอนเช้ากินอะไรนี่
กินกินโจ้ครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เออ
อ่า
กินโจ้
มันจะออก
แม่แม่แม่ทำแกงอะไรลอยนี่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กี้ระยองฮะไม่กี้ระยองมีฮิฮะ
ใช่ ยังไม่ได้ใต้นะ
ไม่ใช่ใต้ระยองนะ
พี่อย่าจับผิดผมพี่เอาผลลัพธ์สิพอผมคุยแล้วเขาเขาเขาตอบผมได้แล้วนี่กินแม่แม่ทำแกงอะไรอร่อยนี่
อ๋อเอาผลลัพธ์อ่ะได้ได้ได้
แกงไตปลาครับ
อะไรอีก
แกงส้มครับ
อะไรอีก
เออ
ทอดปลาครับ
อะไรอีก
บุ้งปลาครับ
พุ่ง
เออ
เออ
เหนื่อยยังนี้
ปุ่มป้า
ไม่ได้พี่ครับ
ไม่
ไม่เหนื่อยทีครับ
ต้องการครับ
<laughs> พี่เหนื่อยไหมครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะท้าทายเขา
ค่ะ
อ่า
เรื่องที่เขาชิมอาหารแม่มาบ่อย
อ่
อ่
เขาต้อง
า
า
จำได้ว่า เมนูที่เรานำขึ้นมาจานใดเป็นเมนูที่แม่ทำ
เอ
อ๋อ
จานใดไม่ใช่จะท้าทายน้องณัฏฐ์นะลูกพี่ณัฏฐ์พร้อมไหม
โอ้โห
พร้อมแล้วครับ
นะ
ทีมงานครับโจทย์ขึ้นมาเลยครับ
อ๋ออยู่ที่คนทำ
ปิดตาแล้วมองเห็นไหมลูก
ไม่เห็นครับ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าแม่โรยพริกอะลูก
เราป้อง เรา
อ๋อ
อ๋อเราป้องกันเนาะ
ป้องกันเรื่องเรื่องการมองครับ พี่พี่ซุปยังไม่บอกเมนูนะลูกเดี๋ยวพี่นัทใจเย็น
ดูทำ
ดูทำไม
พี่นัทใจเย็นพี่นัทใจเย็น
นี่ก็จะดูให้ได้อะ
ก็แงะดูให้ได้
เออใจเย็นใจเย็นเออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน
เอ๊
พี่ณัฏฐ์ครับมีสามชามตั้งอยู่ สามชามเนี่ยเมนูอะไรให้หนูตอบนะลูกนะอ่าเราเราสุ่มมาสักชามหนึ่ง อันนี้พี่ซุปให้หนูดมกลิ่นเนาะ ดมกลิ่น ได้กลิ่นไหมลูก
ได้ครับ
นี่คือเมนูชื่ออะไรลูก
เกี๊ยวน้ำเคยครับ
แกงน้ำเคยแกงน้ำเคยเนี่ยมีสามชาม โรยพริกทั้งสามชามเลย เริ่มต้นจะให้ดมกลิ่นก่อนแล้วแยกแยะว่าเราจะรู้ไหมว่าชามใดคือฝีมือของแม่เรานะลูกนะ ท่านกรรมการครับผมให้กรรมการดูได้
ครับ
ณัฏฐ์ลูก ดมทีละชามนะครับนี่คือชามแรก เลขหนึ่ง ได้กลิ่นไหมลูก จำกลิ่นไว้ก่อนนะ อันนี้ใกล้เคียงแม่เราทำไหมลูก
ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงนะ
ยากนะ
ชามที่สองนะลูก ได้กลิ่นไหมลูก
ได้ครับ
ใกล้เคียงแม่เราทำไหมลูก
ไม่ใกล้เคียงครับ
ไม่ใกล้เคียงนะ
อ๋ออย่างนั้นตัดไป
ชามที่สามนะลูก ได้กลิ่นไหมลูก
ได้กลิ่นครับ
ใกล้เคียงแม่เราทำไหมลูก
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงอ่ะแสดงว่าที่ใกล้เคียงมีเลขอะไรกับเลขอะไรลูก
เหลือสองอัน
เลขหนึ่งกับเลขสาม
เลขสองเนี่ย ยังจะให้เล่นต่อไหมหรือตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลยเหรอโอ
โอ้โห เด็ดขาด้มาก
เลขสองไม่เอาเหรอลูก
ไม่เอา
แน่ใจนะพี่ขุนครับเก็บเลขสองครับ
ครับ
เราเราถนัดชิมเนื้อได้ไหมลูกหรือเอาแค่น้ำหรืออยากได้เนื้อนิดนึง
เอาน้ำนี่
เอาน้ำแล้วเอาเนื้อไหมลูก
ไม่เอา
ไม่เอานะลูกนะพริกทานได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะพริกเผ็ดใช่ไหมลูก
เดี๋ยวบอกนะว่า
คุณนี่นะ
พี่พี่ณัฏฐ์ไหวไหมลูก
ไม่ไหว
ไม่ไหวเพราะอะไรลูก
ว่ามีพริกว่ามีพริก
คุณมองเห็น
คุณเห็นน่ะ
คุณมองเห็น
ตาทิพย์
คุณมอง
คุณเห็น
เด็กตา
เห็น
น่ะ
ทิพย์
ทีมงานเขามองเห็นปิดตาก่อนปิดพอปิดตาเพิ่มเอาคุณมองเห็นดิ
โอ้โห
เอา
ชัดเลย
คุณมองเห็นไม่ได้ไม่ได้
เด็ก เด็กคนนี้ในโซเชี
แล้วไม่เถียง
เออไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ
ยลนี่ตาทิพย์
โอ้
้แสดงว่าผ้าแบบนี้มีโอกาสมองเห็น
แล้วไม่เถียง แล้วไม่เถียงด้วยนะ
เด็กตาทิพย์
เออ
เขาตาทิพย์
ไม่เถียงสักคำเลย
ดู ชอบตอนที่พอเอามาปุ๊บเอาคอหนีเลย
มันมีดูอยู่
ฮะ
มันมีรูอยู่
อ๋อมันมีรูอยู่เออทีมงานเรามีแว่นตาแบบที่เป็นสีดำๆใช่ไหมเออเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนแว่นขอเปลี่ยนแว่นขอเปลี่ยนแว่นครับเด็กคน
เออเขาก็ไม่เถียง
เออ
นี้เขาตรงไปตรงมา
อืม
เออ
เออ
เมื่อกี้เบ้เบ้หนีเลย
เบ้หนีเลยเบ้หนีเลย
เบ้หนีเลย
เอาตรงนี้หนึ่ง
ผมคอยบอกด้วยนะว่าเอาลงอีกนิดนึงนะ
มืดตึ๊บเลย
เออ
มืด
มือตึบเลยนะอ่า
นี่เจ๊ไฝนี่นะ
ชัวร์นะชัวร์นะ
หนูมองเห็นอะไรไหมลูกตอนนี้
รู้ด้วย
ไม่
ไม่เห็นเนาะเราชิมจากเลขหนึ่งก่อนนะลูกนะ
ครับ
อ่า พร้อมนะลูก
เฮ้ย
สักครู่ลูก ไม่
ใจคอคุณ
ชัด
คราวนี้ ไม่เห็นจริงๆแล้วครับน้ำนะลูกนะ อ้าปากนิดนึงลูก
ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่เลยเหรอ
เฮ้ย
มันเป็นยังไงลูก
รู้รู้สึกว่าไม่ใช่เพราะอะไรลูก
มันไม่เข้มข้น
นี
อ๋อเขารู้
อื
่
สึกว่าไม่เข้มข้นนะ
มไม่เข้ม
อ่ะงั้นชิมอีกชามหนึ่งนะว่าใช่ฝีมือแม่เราไหม นี่คือหมายเลขสามลูก อ่า หนึ่งหรือสาม
สาม
โอ้โห
ทำไมถึงคิดว่าสามลูก
มันเผ็ด
มันเผ็ด
<laughs> โอ้โถ
ดูเขาเป่าแล้วเป่าปาก
โอ้แสดงว่าชามแรกเนี่ยไม่ช่วยไม่ใช่รสฝีมือแม่เราเหรอลูก
ใช่ครับ
มั่นใจไหมลูก
มั่นใจครับ
ลองอีกสักคำไหมลูก
ไม่ลอง
ไม่เอาเลย
เพราะอะไรลูก
ท่าทางจะเผ็ด
ขอกินน้ำ
ก็จะเผ็ดหนัก
ขอกินนะ
โอเคเข้าใจแล้ว
<laughs> โถ
เอ็นดูลูกอ่ะ
เอออันนี้ลูกหลอดหลอดหลอด
โอ้ คือรู้แล้วเผ็ดเลยอ่ะ
เผ็ด
อันสาม
ตอบอย่างมั่นใจลูกคิดว่าเลขใดคือ แกงรสมือแม่เราลูก
หมายเลขสาม
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเอา
อ่า
เฉียบ
เอาแว่นตาก่อนนะลูกนะ
อย่าน้ำตาไหลไม่เอานะ
หมายเลขสาม แม่เราทำหรือเป่ล่า
นี กอดอกด้วย
หมายเลขสาม อ่านว่า
โมเอกแม่
แล้วก็
อ่า
โทอำทำ
อ่า
อ่านว่า
แม่แม่ทำ
แม่ทำถูกต้องครับ
อาหารเราอร่อยไหม
อร่อยครับ
ทำตั้งแต่กี่ขวบครับ
โอ้ขวบ
เพิ่งทำสดๆเลย
สดๆเลย
กี่ขวดนี่
สองขวดเลย
เอาเลยนี่
สองคนเลย
ยังไงต่อลูก
ใส่ใส่ปลา
ใส่หมดเลยเนาะ
ใส่หมดเลย
มันเดือดยังอ่ะ
ฟองฟองทำไงนี่
แม่ ตักฟองออกไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องตัก
โอ้ยคุณไปหามาจากไหนเนี่ยผมอยากรู้เองเลย
เสียงดังฟังชัด
เอออยากถามก็ถามนะ
เออ
นั่นอะไรอ่ะ
อ๋อมะเขือ
อะไรนี่
มะเขือ
เออ
เพื่อ
ถั่วฝักยาว
กูฟักยา
ยังไม่ได้ถาม
อยากบอกอ่ะ
เอออยากบอกก็บอก นั่นอะไรฮะ
ปลาสาบะ
อืม
เหลืออะไรยังไม่ได้ใส่อีกครับ
ไว้มะกรูด
ใบมะกรูด
ล่อแล้วก็ตักความมันเอามา
ระหว่างระหว่างรอแกงแกงเดือดเราร้องเพลงโชว์ได้ไหมลูก
เออร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงโชว์ลูกร้องเพลงดัตช์มิลได้ไหมลูกหนึ่งสองสามมา
ว้าวว้าวว้าวอะไรห้ามนุ่มมาตุมโยเกิร์ต
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าววิตามินที่จากผลไม้
เอ้ย
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าวมีทูรีซีกับไทยสบาย
เฮ้ย
อร่อยแต่ชื่นดูใจดูนุ่มเปรี้ยวทุกวัน
เฮ้ย
มามามาดื่มกันทุก
เฮ้ย
เออ
วัน ประโยชน์มาไม่หนุ่มดัดมิลคี
เออ เออ
โอ้โห
ครับ
หกขวบเก่งนะลูกเอ้ย
เอาละ เดี๋ยวขอเว้นลุงป๋องคนหนึ่งนะลุงนะลุงป๋องกินเผ็ดไม่เป็นลูก
อือหือ มันใช่ มันหยบยวบ <laughs> มันร้อยร้อยจังหู้เลยลูก โอ้โห
โอ้ดูคนนั้นเต็มคำเลย
โอ้
ดูพี่หอยชิมเต็มคำเลย
อันนี้เดี๋ยวขอ
ชอบกินอาหารใต้
ขอเอาเข้าไปเป็นอาหารตอนกลางวันด้วยนะคะ
ได้เลยครับครูพี่หอย
เฮ้ย
อร่อยจริง
เป็นไงฮะ
เฮ้ยอร่อยจริง
ๆอร่อยจริง
อร่อยนะ
คือผมว่า
ๆแซ่บอ่ะ
อ่า
ไตปลาเขาอ่ะเออมันมัน
ครับ
มันถึง
มันมันไตปลามันถึงมากสำหรับ
จริง
original
พี่แรงกับน้องนี่รสชาติเป็นไงนี่
ต้องบอกว่า ไตปลาของน้องนี้ อร่อยนี่อร่อยรสชาติดีไหม มองทำไมยิ้ม อร่อย
คุณหมอครับพี่หอยครับเมนูของน้องณัฏฐ์เป็นยังไงบ้างครับ
อืม ร้อยจังหู้
อร่อยแรง
ร้อยร้อย
เก่งมากลูกตามนั้น
ครับ
น้องณัฏฐ์ครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวทักษะความสามารถความเป็นนักชิมความเป็นนักรีวิวแล้วก็ทักษะในการทำอาหารรวมทั้งความฝันให้พี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดทราบแล้วและพี่ๆเขาเตรียมสิ่งนี้ให้กับพี่ณัฏฐ์ครับพี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้พี่ณัฏฐ์จากพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดครับ
โดนใจพี่ณัฏฐ์แน่นอน
อย่างเท่อย่างเท่
พี่ณัฏฐ์ครับหันมามองได้แล้วครับ นี่ครับ
นี่โอ้โห
มาดูใกล้ๆลูก นี่คือ
มันเริ่มเลย
รถบังคับวิทยุที่ณัฏฐ์อยากได้ใช่ไหมลูกชอบไหมลูก
ชอบครับ
นี่คือสมบุกสมบันมากนะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ
สุดยอด
เล่นได้ในทุกๆสภาพครับ
โฟวิวโฟวิว
ไม่ใช่แค่รถบังคับวิทยุนะลูกพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดมีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิด สองหมื่น บาทจากนมเปรี้ยวดัชมิลคิดครับ และตรงนี้ลูกนี่รู้จักหรือเปล่า
เขามองนะเขามองนะ
โอ้โห
นี่คืออะไรครับ
เขาอยากได้นะ
หนูรักมิวคิด
ชอบไหมลูก
ชอบครับ
ชอบรสอะไรชี้สิลูก นี่รสอะไรลูก
ผลไม้รวม
และนี่รสอะไรลูก
ส้ม
และเนี่ยลูก
สตรอเบอรี่
ทั้งหมดนี้นะลูกมอบให้น้องณัฏฐ์นะครับนี่คือนมเปรี้ยวดัชมิลคิดโฉมใหม่ลายมินเนี่ยนครับมีประโยชน์เยอะด้วยคุณค่าจากน้ำนมโคแท้โยเกิร์ตและน้ำผลไม้มีโอเมก้าสามหกเก้าอร่อยสดชื่นพร้อมสนุกกับทุกกิจกรรมมอบให้พี่ณัฏฐ์ทั้งหมดนี้นะครับมอบให้ลูกจากพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ